สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตาม ฮานอย ของปู่ขุนวันที่สิบสี่มื้อนี้สมบูรณ์เนาะพี่น้องอีกแล้วได้อีกแล้ว สี่น้อย ผ่านสี่น้อยเลยลูดผ่านสี่น้อยมี เฉพาะกิจ กับผ่านคือสี่เนาะพี่น้องเนาะ กับปูว่าขันโต กลมกับตัวร่อง ก็จับน้ำกันเนาะมันจะมีสามตัวมันว่า เข่าซีได้พี่น้องเด้อเฉพาะกิจเข่าซี ได้ซีได้สองซี มา พิเศษ ก็มาเข่าตัวสำรองหา ได้ศูนย์หาเจาะศูนย์หา ก็กะเข่าเนาะพี่น้องกะพาน ปกติ เขาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องสองเด้ง หาสี่ เข่าสี่เข่าหาได้พี่น้อง เข่าสี่เข่าหกเริ่ม เข่าสี่หก กับตัวจอสี่หา ถ้าผู้ใดเข่าจอนำก็ได้สามเด้งเนาะพี่น้องเนาะขันเข่าตะหลุดก็ได้สองเด้ง ขัน วี ไอ พี เก้าตัวเดียวก็ได้สองเด้งคือได้เก้าศูนย์กับหาเก้าพี่น้อง ได้หาเด้งได้เต็มสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาติดตามผู้ใดเข้ามาส้มมาเสียแล้วก็ ผู้ใดกลับบ้านมือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่ง ฮานอยปู่ขุนสมบูรณ์หมดทุกคู่ทุกคนยิ้มกัน กลับบ้าน ไทบ้านไทเมือง ไทเฮียนไทสั้นกับบ่ได้จมว่าให้ ยิ้มกันได้ทุกคู่ทุกคนเนาะ เป็นจังไดเนาะศิษย์เอก ดวงจันทร์ เห็นแล้วเด้อเห็นแล้วหูจักแล้ว ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอบใจมากๆที่ซอยคาสมุดปากกาครูบาอาจารย์มา มื้ออื่นเอาหลายก็หนีเด้อเอาลำลำรวยๆเด้อดวงจันทร์เด้อ ให้ครอบครัวอุดมสมบูรณ์อยู่เย็นเป็นสุขบ่ทะเลาะบ่แหว่งในครอบครัวเด้อดวงจันทร์เด้อ ศิษย์เอกศิษย์เอก อยู่ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขหมดทุกคู่ทุกคนในครอบครัว อามื้อนี้กะ วันที่สิบสี่ผ่านแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เบิ่งวันที่สิบห้าเด้อของมื้ออื่น จักหน่อยลาวพัฒนาก็สิออกมาแล้วต้องเฝ้าๆแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อ เบิ่ง กดไลค์กดแชร์กด บอกหมู่บอกพวกให้นำ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ กดกระดิ่งติดตามไว้ มื้อนี้สมบูรณ์อยู่ดอกฮานอย นี่เข่าจอ เขาสองเด้งเขาหาเด้งโอ้หลายหลายมื้อนี้ได้หลายได้หลายเขาสุกน้อยเลย สมบูรณ์ เขาตัวสำรองก็จริงแต่ว่ามันมีตัวจอนำ มีสองเด้งนำ สามเด้งสี่เด้งห้าเด้งโอ้ยเอา เอาคักๆเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่หลายใหญ่ห่างมาเบิ่งเลยเล่าสิมาแล้ว สิบ่ทันเล่า พัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ จัดไปจัดไป แมวก็มานอนเสียดิ สามสี่ตัวนอนอ้อมอยู่นี่ แมวก็ได้มื้อนี้แมวมาหมดทุกตัวเลย ว่ามันหมดซุ่ม มันมาหมดที่สิบหกตัวมาสามสี่ตัวนอนอ้อมอยู่นี่ อ้าวเฉพาะกิจ วันที่สิบห้า มิถุนายนเด้อพี่น้องเด้อจับคู่เลย เก้าเกต เก้าเกต เก้าเกตศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหกหนึ่ง หกหนึ่ง ห้าสี่ห้าหกหกตัวหกหนึ่ง หกเจ็ด เก้าเจ็ดหกหกเจ็ด หกเจ็ด หกเจ็ดหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง วิ่ง วิ่ง เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดวิ่ง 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 กลมเด่นเก้าเจ็ด ร่อง หกเจ็ด ร่องหกเจ็ด พิเศษ เศษ จับคู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสาม สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ แปดเจ็ด แปดเจ็ด วิ่ง วิ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งวิ่ง ศูนย์หนึ่งวิ่ง กลมเด่นศูนย์หนึ่ง ร่องสี่ศูนย์ ร่องสี่ศูนย์ ยุ่งก็หลายแล้วยุ่งก็กวน มานำแมวว่ายุ่งนี่ พัดลมก็เปิดบ่ได้พัดกระดาษพี่น้องเอ้ย อดเอา ปกติ ปกติ จับคู่ แปดห้า แปดห้า หกสาม หกสาม เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ ห้าหก ห้าหก ห้าสี่ ห้าสี่ แปดหก แปดหก วิ่ง วิ่ง แปดห้า แปดห้าวิ่ง แปดห้าวิ่ง กลมเด่นแปดห้า ร่องห้าหก ร่องห้าหก วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ สี่ห้า สี่ห้าศูนย์สี่ ศูนย์สี่ เก้าสาม เก้าสาม ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าหก วิ่ง วิ่ง สี่ห้า สี่ห้าวิ่ง สี่ห้าวิ่ง สี่ห้าวิ่งกลมเด่นสี่ห้า ร่องหาหนึ่ง ศูนย์หก สาม ศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดห้าแปด ห้าแปด ปู ขุน เขียนสุดมือก็เป๊ะๆไปเนาะพี่น้องก็อ่านออกเนาะเอาอ่านออกก็เป็นได้เนาะ แต่เลขแม่นอ้าวพี่น้องเอ้ย แคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว จักหน่อยก็สิเห็นเล่าพัฒนาแล้ว แตกคักๆแล้วเล่าพัฒนาก็ได้มือนี่ <coughs> วันที่สิบสี่เนาะ อ้าวมือนี่ วันที่สิบสี่ผ่านไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แตกสี่น้อยโอ้ แตกสะแตกไส้เลยเด้งสารพัดสาร สารพัดเด้งเลยได้หลายเด้งพี่น้อง เขาหลายเด้งเขาแตกพร้อมเขา เจาะพร้อมพี่น้อง โชคมันกันอยู่ที่เนาะ พวกเขามาเบิ่งก็ได้ เป็นจังไดก็สิได้กันทุกคู่ทุกคนอยู่ดอกได้ค่าข้าวต้มขนม ลูกไปโรงเรียนค่ากับข้าวกับน้ำทุกคู่ทุกคนอยู่ดอกเนาะ อาบ่หลายใหญ่ห่างของมือเอื้อนพี่น้องวันที่สิบห้า มาแล้วจัดไป ห้าหน่อย วันที่สิบห้ามิถุนายนหกสิบหกเฉพาะกิจพี่น้องรอบแรก จับคู่เก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง วิ่งเก้าเจ็ดกลมเด่นเก้าเจ็ดล่องหกเจ็ด พิเศษศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดสาม สี่ศูนย์แปดเจ็ดวิ่งศูนย์หนึ่ง กลมเด่นศูนย์หนึ่งล่องสี่ศูนย์ ปกติ แปดห้า หกหกสาม เก้าศูนย์ ห้าหกห้าสี่แปดหก วิ่ง แปดห้ากลมเด่นแปดห้าล่องห้าหก วี ไอ พี จับคู่สี่ห้าศูนย์สี่เก้าสามห้าหนึ่งห้าหก วิ่งสี่ห้ากลมเด่นสี่ห้าล่องห้าหนึ่ง มื้อนี้เป็นจังไรวันที่สิบสี่ มันกันทุกคนละเนาะผู้ใดเข้ามาหาปุหา ห้าน้อยมื้อนี้มันกันทุกกูทุกคนบ่ขาดบ่มีว่าขาดทุนดอก ผู้ใดเขาเป็นเขาเก่ง เต็มกระเป๋าบ่อังกระเป๋าผลละเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ เอฟ ซี ทุกกูทุกคนคือสิหมานอยู่ดอกวันที่สิบสี่เอาวันที่สิบห้าของมื้อนี่ ก็คือนี่นะพี่น้องเอ้ยตัวได้มักเฮาน้อยได้มักกะจัดน้อยได้ขัดกะผ่านแต่ว่า ส่วนมากมันสิมันสิเข้าได้ทุกน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สังเกตเบิ่งตัวร่องน้ำเด้อพี่น้องเด้อตัวขีดร่อง มันสิมีสามตัวคันเอาทั้ง หลุด สองตัวนำมันสิเป็นสามตัว ให้พี่น้องทุกกูทุกคนพิจารณาเบิ่ง โศกๆมันๆเด้อมื้ออื่นเด้อลำลำรวยๆกันทุกกูทุกคนเฮงๆปังๆรวยเงินรวยทองกันหมดทุกกูทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดี